สวัสดีครับ ช่องแจ่มนะครับ คนบ้านนอกเขากรุงนะครับเนาะ กดติดตามนั่นเด้อครับเด้อตอนนี้คนติดตามหน่อยแห้งครับ เป็นกำลังใจให้แน่ครับ ฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์นะครับ กดแชร์ให้พี่น้องได้สู้ได้เห็นได้ฟังกันนะครับเนาะนะครับเนาะ อย่าลืมนะครับ กดแชร์เสร็จแล้วกดกระดิ่งนำแน่เด้อครับเด้อติ้ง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 สุดท้ายขอบคุณหลาย ๆ ครับ นะครับ อันนี้มาเบิ่งนะครับ วิธีนะครับปั่นปูนนะครับเนาะ อันนี้ก็ บ่ได้เบิ่งจากใดแล้วบ่มีไผบอกนะครับ พอเฮ็ดไปแล้วมันเห็นนะครับว่ามัน เป็นข้อดีนะครับ ก็เลยมาบอกต่อ นะครับ ผสมปูนเนี่ยครับ ปูนสกิมนะครับ ปูนสกิมหรือบอละหรือบอกกับว่าอันพวกปูนที่ต้องใส่สว่านนะครับ ปั่นนะครับเนาะ อันนี้ปั่นจังใดนะครับบ่ให้มันกระเด็นนะครับเนาะ อันนี้นะครับ เห็นบ่ครับ สว่านเนี่ยมันเป็นสว่านอันเจาะปูนได้ มันเจาะปูนได้นะครับนี่เห็นนะ มันเจาะปูนได้นะครับ แล้วก็ เป็นโรตารี่นะครับ เป็นสว่านเจาะธรรมดานะครับ ทีนี้มาดูข้างหลังตรงนี้นะครับ มันสามารถปรับบอกว่าเดินหน้าและถอยหลังเนาะ นะครับ เดินหน้าและถอยหลังนะครับเดินหน้าลูกศรก็หันไปข้างหน้าเนาะ นี่ถอยหลังนะครับนะ ลูกศรมันก็บอกว่าถอยหลังเนาะ โอเคนะครับ ทีนี้ถ้าเราปั่นแบบเดินหน้านะครับเนี่ยปั่นแบบเดินหน้าปั่นได้ไหมปั่นได้นะครับ แต่ประเด็นคือมันกระเด็นนะครับ เพราะว่าเวลาเดินหน้าปุ๊บเนี่ย ลักษณะของมันคือหมุนต้องการที่จะทะลุเข้าไปข้างใน แต่ถ้าปั่นถอยหลังนะครับ มันจะเป็นการปั่นเพื่อเอา ส่วน ส่วนที่อยู่ข้างล่างขึ้นมานะครับเนาะเอาเอาข้างล่างขึ้นมาข้างเทิงนะครับเฮ็ดให้ข้างเทิงลงไปข้างล่างข้างล่างขึ้นมาข้างเทิงนะครับ โอเคเหมือนกับ คล้ายๆกับน้ำวนนะครับโอเคนะครับทีนี้ผมจะลองปั่นให้ดูนะครับนี่ครับ เนาะ อันนี้คือวิธีปั่นปั่นเดินหน้าก่อนนะครับนะครับ อันนี้ครับปั่นเดินหน้านะครับเห็นไหมครับ ปั่นเดินหน้าเห็นไหมครับมันกระเด็นขึ้นไหมนะ เห็นไหมครับมันกระเด็นขึ้นเนาะขันปั่นถอยหลัง นะครับปั่นถอยหลังนะครับถอยหลังแล้วนะครับเนี่ย ปั่นถอยหลังนะครับนี่นะครับ โอเคนะครับเห็นนะครับเห็นไหมครับมันคือบอกกระเด็นขึ้นนะครับ แล้วกัน ในทีนี้มันเฮ็ด ให้ปูนนี่มันที่เฮาปั่นผสมเนี่ยมันเข้ากันดีนะครับ แล้วก็เฮ็ดให้เนื้อมันเนียนนะครับ เนาะเวลาเฮาไปฉาบไปกออย่างนะครับ มันจะมีประสิทธิภาพนะครับ มันจะมีประสิทธิภาพแล้วก็ดีขึ้นนะครับ นะอันนี้เป็น ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่พ่อนะครับ เพราะว่าเห็นว่าสร้างหลายๆคนนะครับ ผมก็ว่าแม่นสร้างดอกผมเฮ็ดเองนะครับ อยากเฮ็ดอยากรู้นะครับ นะครับ ช่างหลายๆคนนะครับ ช่างหลายๆคนนะครับ มี มองว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้เองนะครับ ก็เลยอาจบางท่านอาจสิบ่ได้ลงให้เห็นนะครับ ว่าการผสมปูนการปั้นแบบใดนี่ หรือว่าอาจสิมีนะครับ แต่ว่าหาบ่พ้อนะครับ ก็เลย เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ ก็เลยเจอปัญหา เจอปัญหา หรือเจออุปสรรคนะครับก็เลยหาวิธีการในการแก้ไขนะครับฮะพอเจออุปสรรคเขาก็แก้ไขนะครับ พอแก้ไขเสร็จแล้ว พอได้ผลลัพธ์ที่มันดีมีประสิทธิภาพเขาก็บอกต่อกันมานะครับ นี่ครับวิธีมีประมาณนี้นะครับเนาะหวังว่าอัน จะได้ประโยชน์นะครับ กับหลายๆคนที่เขามาเบิ่งคลิปนะครับเนาะ ก็สวัสดีนะครับ ขอบคุณหลายนะครับเนาะกับคลิปนี้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ